ก็สวัสดีชาว One Punch Man กันทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เรามาอยู่กันในสายฟรีวันที่ หก กันนั่นเองนะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ โอ้โหคลิปนี้เหมือนจะลงเร็วแปลกๆนะ ปกติลงนี่คือแบบ ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะ <laughs> อาจจะมีสอง อี พี ก็ได้นะ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาสุ่มตั๋วแดงก่อนแล้วกันนะครับ นี่ตั๋วแดง เจ็ดสิบเอ็ด ใบนะครับ เดี๋ยวผมจะซื้อเพิ่มอยู่นะนะครับ มีน้องๆหลายคนก็ทักมานะ บอกว่าทำยังไงถึงจะได้ปูบอมก่อน เจ็ด วันนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ เป็นสายฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถึงแน่นอนนะ ผมมั่นใจเลยว่าถึงแน่นอนนะครับ นี่ นะครับ อ่ะ วันที่หนึ่งนะ ผมได้สุ่มไปแล้วนะครับ เอ่อ ร้อยสิบใบตรงนี้นะครับ สุ่มไปแล้ว ร้อยสิบ ใบนะครับ ก็เหลืออีกประมาณ ร้อยสิบ ใบนะครับ ถึงจะครบการันตี สองร้อยยี่สิบ ใบค่อยจะได้กิจกรรมของปูบอมใช่ไหมตอนนี้ผมมีอยู่ เจ็ดสิบ ใบนะครับ เราต้องการอีกประมาณ อืม สี่สิบ ใบใช่ไหม สี่สิบ ใบ ถ้าเราสุ่มไปแล้วอาจจะได้พวกตัว เอส อาร์ เอส เอส อาร์ นะครับ มันก็จะให้ตัวแดงมาหนึ่งใบด้วยวันนี้นะครับ ก็มีกิจกรรมโซนิกนี่คือผมทำหมดแล้ว แล้วได้โซนิกไปแล้วด้วยนะครับ นี่ได้โซนิกไปแล้วด้วยนะครับ มาดูโซนิกของเรากันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปพูดเรื่องตัวแดงนะ นี่ ทีมเราก็ได้ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะ ตัวที่ผมจะเอาไว้จริงๆก็คือโซนิกนี่แหละนะครับ นอกนั้นคือไม่แน่นอนทั้งห้าตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกาโร่ด้วยนะ ถ้ามีตัวที่มันดีกว่าก็จะเอาออกนะ แต่ที่สำคัญเลยนะครับ ตัวปูบอมนี่คือจะต้องมาแทนตัวอย่างเจนอสนี่แหละนะครับ ผมผมจะเอาเจนอสออกนะครับ ตัวอย่างปูบอมน่าจะแทนนะ โอเคนะครับ มา เจ็ดสิบเอ็ด ใบนี้นะครับ เราถ้าเราสุ่มครบ สองร้อย ใช่ไหม สองร้อย มันก็จะได้จาก กิจกรรมตรงไหนวะ เมื่อกี้ทำไมมันเห็นอยู่ นี่นะครับ นี่ได้อีกห้าใบตรงนี้นะครับ ถ้าครบสองร้อยก็จะเป็น เกือบแปดสิบแล้ว ที่จริงเราต้องเสียเพชรซื้อด้วยนั่นแหละนะครับ มา เรามาดูกันดีกว่าครับ ถ้าอยากได้เร็วก็เสียเพชรไปเลยนะครับ กด อ่า มากดซื้อตรงนี้ก็ได้ครับ เรามี เพชรอยู่ สี่พัน นะครับ เรากดไปสัก ยี่สิบ ก็ได้นะ ถ้าอยากได้เร็ว ผมก็อยากได้เร็วอยู่นะกดไปยี่สิบเลยแล้วกันนะครับ นี่เหลืออยู่สามร้อยใบนะครับ เอ้ย เหลืออยู่สามร้อยเพชรนะครับ สังเกตว่าวันนี้เราได้มาห้าร้อยเพชรด้วยนะ นะครับ พรุ่งนี้เราได้เกลิวกันชุบนะครับ มันก็จะให้ตั๋วเราอีกหนึ่งใบนะครับ หนึ่งใบ จากกิจกรรมนี้อีกหนึ่งใบสำหรับวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้เรามาสุ่มสักเก้าสิบใบก่อนแล้วกันนะครับ นี่เก้าสิบใบก่อนแล้วกันนะครับ ก็น่าจะครบร้อยใบพอดีล่ะวันนี้นะครับ จากกิจกรรมด้วยนะครับ let's go โอ้โหแล้วก็มีฟูบุกินะ เมื่อเช้าผมสุ่มไปแล้วนะครับ ไอ ดี หลักโคตรเกลือ สองร้อยแปดสิบ ใบไม่ออกเลยนะครับ เมทัลไนท์เหรอ rate up ตัวแดงเมทัลไนท์ไม่เอาครับ ตัวมันไก่ เราจะมาเอาตู้นี้นะ ตู้นี้นะครับ อยากได้โซนิกอีกตัวหนึ่งนะครับ เราทำห้าดาวเร็วๆเลย โซนิกอีกตัวนะครับ แล้วก็ปูบอมนะครับ ถ้าได้ปูบอมมาเราก็จะเก็บไว้เลยนะ อยากได้ฟูบุกิ มาเฝ้าบ้านแมนก็ได้นะ อยากได้ตัวมาเพิ่มลูกไฟสักหน่อยนึง Let's go ไปเลยดีกว่าครับ พูดเยอะไปแล้ว เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ มาโลที่หนึ่ง กดไปเลยวันนี้ได้สุ่มต้องได้สุ่มเยอะมากนะ สุ่มเมื่อเช้าไปสองร้อยแปดสิบใบมาสุ่มคลิปนี้อีกร้อยใบ เดี๋ยวจะแสดงแสดงพลังให้ดูบิสคิงโอ้บิสคิงมาแล้วครับ ไปกันต่อเร็วๆเลยนะครับ โลที่สองยี่สิบใบ มาดูว่าจะได้ตัว เอส เอส อาร์ จำกัดหรือเปล่า ขอตัวจำกัดหน่อยแล้วกัน แล้วได้บูไฟมา อ่ามาแล้วครับหนึ่งตัวข้าจะบดขยี้พวกแกให้เป็นจุนใครเอ่ย แล้วก็ราชาซีฟู้ดร่างแรกว่ะอืมไอ้ก็ไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าไม่มีตัว ไม่มีตัว เอส อาร์ บวก ไม่มีตัว ยู อาร์ แต่ก็ดีนะ ใช่ไหมเรามีตัวม่วงสิบหกใบนะครับ รอวันที่สิบสี่เดี๋ยวผมล็อกราชาซีฟู้ดเลย พอดีมีตัวแล้วนะครับ โอเคเลยโอเคเลยนะเผื่อเผื่อดวงมันได้นะเผื่อดวงมันได้ <laughs> ถือว่าดีอยู่ถือว่าดีอยู่ ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะ ราชาซีฟู้ดมา Let's go โลที่สามครับ โลที่สามได้ไหมเออได้เป็น โอ้ ได้เป็นฟุบุกิมาแล้วครับนี่พายุนรกนะครับ เอส อาร์ ธรรมดานะ
と言った方がわかる。
ก็ถือว่าดีนะ ก็ไปใส่ทีมฮีโร่นะ ทีมฮีโร่เราขาดสายพลังพอดี โอเค โลที่สี่ถือว่าดีทุกตัวเลยนะที่ได้บิสคิงราชาซีฟู้ดฟุบุกินะครับ มาอีกไหมโลที่สี่โลนี้ โลที่สี่โลนี้ อ้าว มาอีกแล้ว ทุกคนกำลังมองดูร่างกายฉันซูเปอร์อัลลอยดาร์กชายจะให้พี่ทำห้าดาวตอนนี้เลยไหมฮะออกมาตัวที่สองแล้วนะ หนักกว่าปุริอีกนะตัวนี้ <laughs> มาลุยกันต่อครับ ช่วงแรกๆนี่อยากได้พวกซอมบี้แมนหรือว่านกฟินิกแมนมามากันโซนิกซะมากกว่านะ คนเขาก็น่าจะปั้นโซนิกนั่นแหละเป็นหลักนะครับ ถ้าไม่มีตัว ยู อาร์ ไม่มีตัวอะไรนะ โอเค โซนิกมันจะแบบน่าจะโหดเลยนะ ช่วงแรกๆนะครับ เดี๋ยวรอดูนะคลิปนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูด้วยนะว่าช่วงนี้นี่ใครได้ตัว เอส เอส อาร์ ด้วยเอ้ยตัว ยู อาร์ แล้วหรือเปล่านะ ใครสุ่มตัวฟูกิแล้วหรือยังเหลืออีกสามสิบใบครับ ตัวจำกัดจะไม่ออกจริงๆใช่ไหม อีกสามสิบใบ แล้วก็เป็นฟูบุกิอีกตัวหนึ่งนะครับ อืม ไปกันต่อครับ ได้ เอส เอส อาร์ อีกสักหนึ่งตัวนะครับ ตัวจำกัดมาหน่อยนะ ผมไม่ค่อยอ่าเชื่อดวงตัวเองเท่าไหร่เลย <laughs> ไม่ค่อยเชื่อดวงตัวเองเท่าไหร่เลย หากไม่อยากถูกฆ่าแล้วจงเชื่อฟังซะดีๆ ผู้ส่งสารทะเลลึก เหลืออีกสิบใบสุดท้ายครับมา สิบใบสุดท้ายกดไปเลยแล้วกันนะครับ นี่ กดไปเลย แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อือหือ หมดแล้วครับเก้าสิบใบเดี๋ยวเรามารับตรงนี้แล้วกัน รับไปเลย รับไปเลยมีหกใบ ซื้อเพิ่มได้ด้วย ซื้อเพิ่มได้ไหมอีกสักใบสองใบ เออตอนนี้มีเจ็ดแล้วครับอีกสามใบ เอาไว้ก่อนก็ได้นะเอาไว้ก่อนก็ได้ อีกสามใบ เราขาด เราน่าจะขาดอีกไม่เยอะนะ เลยอ่าเรามีเจ็ดแล้วขาดอีกสิบสามใบนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้นะครับอีกสิบสามใบนะครับเดี๋ยวเก็บเพชรไปซื้อตั๋วแดงเพิ่มก็ได้นะครับ ก็ซื้ออีกสิบใบก็น่าจะครบแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันได้แน่นอนครับทุกคนเจ็ดวันนะครับ มาดูตัว ฟูบุกิดีกว่านะครับว่าใครจัดแล้วหรือยังโอ้โห จัดไปแล้วท็อปหนึ่งถึงห้านะครับจัดไปแล้วนะครับห้าคนนั่นเองนะครับสำหรับฟูบุกิ ยู อาร์ นั่นเองนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้ผมบอกแล้วว่า ยังไงนะครับ มันก็ต้องมีสุลต่านที่จัดในแบบช่วงวันแรกๆอยู่แล้วนะ <laughs> โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับตัวละครที่เราได้นะราชาซีฟู้ดกับซูเปอร์ลอยดักชายนะครับเดี๋ยวเรามา ไอ้วันที่สิบสี่นะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มตู้ตัวม่วงกันนะครับนี่ตู้ตัวม่วงนะครับล็อกไว้เลยแล้วกันนะครับราชาซีฟู้ดนะครับเผื่อมันได้นะเผื่อมันได้อีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ คนที่อยากให้ตบนะครับเยอะเลยนะเมื่อวานตบไปแล้วมันมากนะเดี๋ยวได้บูบอมเดี๋ยวเรามาตบกันอีกทีนะถ้ามีถ้ามีคนเข้ามาท้าอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตบเป็น อี พี ที่สองของวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับ อี พี แรกของวันนี้นะครับถ้าไม่มีก็แสดงว่าไม่มีเลย <laughs> โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ